เราลาออกจากศาลโลกไปห้าสิบปีแล้วจะไปรับ บอกมันลาออกตอนไหนวะ
เลอะเทอะนะ ผมก็สงสัยเหมือนกัน
ไม่มันลาออกจริงคือลาออกตอนที่หลังจากตัดสินแล้ว
เออเออ
ถามว่าลาออกแล้วมันจะมีผลย้อนหลังไหม
เออ
ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม
คือนี่มีวิธีวิธีเขาเรียกเถียงกันแบบแถกันบุดๆนะฮะ
คือ ก็
ถ้าคุณบอกว่าคุณลาออกจากศาลโลกนะฮะ คุณจะต้องทำแบบเดียวกับญี่ปุ่นลาออกจากสันนิบาตชาติ
อืม อืม
คือคุณก็ต้องลาออกจาก ยู เอ็น ด้วย
ยู เอ็น อ่า
เพราะว่านี่เป็นองค์กรของของของยูเอ็น
ครับ ครับอ่าฮะ
นะครับ คือองค์กรนี้ไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับเป็นองค์กรที่ขึ้นกับ
อืม ครับ
สหประชาชาติ
ครับ
ญี่ปุ่นสมัยนั้นนะลาออกจากนั้นเลยก่อนสงครามครั้งที่สองเนี่ยลาออกจากสันนิบาตชาติเลยนั่นเขาไม่ยุ่งด้วย
ครับ อืม
นี่คุณก็ยังทำงาน ยู เอ็น
นะ
แล้วยังไม่พอคุณยังไปรับเงินในที่ค่าเขาเรียกอะไรนะมรดกโลกนี่ว่ากันเป็นแถวๆเลยโอ๊ยตายละเราเธอมา
แล้วก็เสร็จแล้วมันมีอย่างนี้เนี่ยมันมันไอ้เรื่องกรณีของกลุ่มพันธมิตร
เออ ครับ อืม
นะกลุ่มสวนลุม
ครับ
กลุ่มของสันติอโศก
อืม
แล้วกลุ่มประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
ต้องการที่จะรวมตัวกันเป็นเป็นม็อบก้อนใหญ่คือตอนนี้เขาต้องการ
ครับ ครับ
สิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องการฮะ
อืม
ผมชี้ไปที่ประชาธิปัตย์กลุ่มเดียว
ผมคิดว่าไปใช้แผ่นคนเดียวฮะ
ต้องการต้องการคือเห็นคือจินตนาการเนี่ยเห็นภาพโอ้โหมวลชนมหึมามืดฟ้ามัวดินยิ่งใหญ่กว่าคนเสื้อแดงที่ราชมังคลา
ฮะฮะ อืม อืม เขาเขาเขาชอบฝันน่ะ
ต้องปลุกไม่ให้ตื่น
คือคือถ้า
อภิสิทธิ์สุเทพตื่น
คือเขาคงกิน
เหมือนไอ้อารมณ์ไอ้อัตพรนะ
หลงไปเรื่อยแบบไม่โคนอนแบบอัธพรพลบุตรเนี่ย
อ่าแบบอัตพรน่ะบอกเฮ้ยตื่น
ตื่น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 ได้ละ
นะ ตื่นได้แล้วโน่นคุกอยู่หน้าน่ะต้องต้องต้องพูดอย่างนี้
เฮ้ยมันไม่ได้แต่ฝันฝันได้แต่เพ้อไปอ่ะนะฮะ
ใช่ไหมอ่า ใช่ฮะก็โอกาสที่เป็นอย่างนั้นมันมันมัน
มันลำบากครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
บอกตรงๆครับวันนี้ไม่มีแล้ว ถึงแม้ว่านะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
วันนี้จะมีแถลงการอะไรออกมาเนี่ย
อืม
ไปฟังดีๆเถอะ
อืม
ไปฟังให้ดีๆเถอะผมผมไซผมไกด์ได้แค่นี้จริงๆไปฟังให้ดีๆเถอะ
ครับผม แล้วตีความกันดู
นะครับแล้วก็ตีความดู
คุณจะรู้ว่าลึกๆแล้วมันคืออะไร
นะครับแล้วจะเห็นอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะฮะตอนนี้เนี่ย
ครับ
ผมกำลังจับตาอยู่
อืม
ที่เดียวจริงๆ
ครับ
คือว่าดูจะดูว่าบรรเจิดเนี่ย สิงคเนติเนี่ย
ครับ
จะได้เข้าไปหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าคนคนนี้ถ้าเข้าไปเนี่ยหมายความว่าสี่เสาจะมีอิทธิพล
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าไม่ได้
อืม อืม
เลยสี่เสามาแถวแถวลานพระรูป
<laughs>
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนนะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าเลยจากสี่เสามาถึงลานพระรูปได้เนี่ยนะ
อืม
ประชาธิปัตย์ปั่นกระแสแค่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
ได้แค่ปั่นนะ แต่ไฟไม่เกิด
อืม
แบบประเภท
ปั่นเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้
ให้มันปั่น ไอ้ปั่นไม้ไอ้ที่จะจุดไฟให้มันปั่นให้ตายฟืนมันเปียก
ครับผม ฮะฮะ
นะครับฟืนมันเปียกด้วยแล้วฟางที่จะจ่อให้ติดมันไม่ติด
ใช่ มีจิตนี่ขนาดเอาชุดติดไฟไปไปจ่อไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่มีอาการที่ควันขึ้นเลยนะ
อ่าครับ ครับ
อย่าว่าแต่ไฟจะติดเลยควันนี้ไม่ขึ้นเลย
และที่ ครับและที่สำคัญนะฮะ
ครับ
คือเจตนารมณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะครับแม้กระทั่งการสร้างเขาเรียกสร้างองค์กรสภาปฏิรูปเนี่ย
ครับ ครับครับครับ
ก็คือต้องการที่จะให้สถานการณ์เปลี่ยนผ่านอย่างสันติเกิดขึ้น
ใช่ ใช่
ต้องการหาที่ยืนให้คนดี
ครับ
อย่างที่เปรมพูดว่าผมยังไม่รู้เขาจะทำอะไรกันบ้าง
อืม
คุณยังไม่รู้จริงๆเหรอป่า เขาจะหาที่ยืนให้ป่าป่าไม่รู้จริงเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหม อืม
กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เป็นที่เป็นการรุกทางยุทธศาสตร์
ครับ ใช่
ฮะของของของทางรัฐบาลเลยนะฮะของทางฝ่ายผู้ง่ายทางฝ่ายประชาชนก็แล้วกัน
ครับใช่ อืม
นะฮะ เรารุกเข้าไปบอกว่าเฮ้ย เราจะรุกอย่างนี้ได้ก็เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในฐานะที่สามารถที่จะ
ใช่
กุมสภาพได้นะครับศัพท์ทางสงครามเราอยู่ในป่าต้องกุมสภาพได้คือดูรอบๆหมดแล้วไม่มีปัญหาพวกในป่ามันเคยเล่าให้ผมฟังนะฮะไม่ใช่จะไปตีกันแบบเป้า
ใช่ อืมใช่ ใช่ใช่ <laughs> ไม่รู้
ต้องดูให้เรียบร้อยก่อนนะอ๋อไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหาเนี่ย
อ่า
ผมคิดว่าการรุกครั้งนี้เป็นการรุก นะฮะเพราะเริ่มรู้สึกว่ากุมสภาพได้ในระดับหนึ่ง
ก็ชัดเจนท่านผู้ชม
แต่ แต่นิดหนึ่ง
อืมครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งไปไว้วางใจ
ก็ก็นี่นะฮะก็คือสิ่งที่เราจะพูดเนี่ย
นะครับ ระมัดระวังเอาไว้เถอะนะครับ
ที่เราจะพูดเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะเรื่องราวที่เกิดในสภาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
อืม
มันคือสมรภูมิในการต่อสู้
ถูกต้องครับ
นะครับ
อืม
ปรากฏการณ์ตอนนี้เราเห็นชัดเจนอะ
ครับ
รัฐบาลสสในสภาเลยเนี่ยกุมสภาพได้
ครับ อืมอืม
ถึงแม้บางครั้งเนี่ยนะผมผมนั่งฟังแล้วก็เห็นไอ้พรรคพวกเนี่ยบอกทำไม ประธานไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่ว่าประธาน
ดังใจเลยมาผมสงสาร <laughs> ด้วยใจผมนะผมสงสารประธานทุกๆคนจริงๆนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วสสสวบางคนบอกทำไมไม่โต้มั่งมันปล่อยมันพูดได้คนเดียวได้ไปนึง
ผมไม่ว่านะครับเออ
ผมเฉยๆนั่นคือลักษณะอะไรฮะ
ผมก็เหมือนกัน
เข้าป่า
ฮะ
เข้าสมรภูมิ เข้าพื้นที่รบ
มันไม่จำเป็นต้องไปรบกับมัน
เขารู้แล้วว่าเออพวกนี้มันบ้า
เออ เออ
แค่ล้อม เฉยๆมันก็ตายแล้ว
เออ คือมันก็ไม่มีกินอ่ะ
มันก็ไม่มีกิน นะก็เหมือนกับเหมือนกับตอนตอนที่มันมีกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
สงครามมันมีหลายแบบ อืม ครับอืม
นะของขงเบ้งเนี่ยเมื่อศัตรูหนีขึ้นภูเขาที่สูง
ครับ
ไม่ต้องไปตีรบกับมัน
อย่าไปปีน
ล้อมล้อมเขาไว้ ล้อมเขาไว้ไม่ให้เสบียงส่งขึ้นไป
มันก็ไม่มีจะกิน
มันก็ตาย
นะ
นะครับอันนี้คือคือคือพิชัยสงคราม
ถูกต้องถูกต้อง
มันใช้กันได้อยู่นะทุกวันนี้
นะฮะ คุณไปดูดีๆนะฮะสภาพเป็นอย่างนั้น
มันบ้าเข้ามา อย่าไปบ้ากับมันถ้าบ้ากับมัน
เออ เออ เละเทะนะฮะผมบอกให้
คนดูนะฮะหมายถึงประชาชนเนี่ย
เราเสียหาย
เขามองไม่ออกว่าเฮ้ยใครบ้ากันแน่วะ ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้สิ่งที่ลงทุนไปแล้วการกุมสภาพอยู่
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย ฮะ ฮะ
มันก็จะเสียหายทำไม่ได้
ครับอืม
แต่มาถึงตรงนี้เนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อไว้อย่างนะครับว่า
อืมอืม
คนที่แก้กฎหมายได้
ครับ
ผู้นั้นคือผู้ชนะ
ใช่ใช่
ถ้าเราแก้ไม่ได้เราจะไม่ชนะ
ตอนเราต้องต้องสู้อยู่ครับ
นะครับตอนนี้เรายังเราพยายามจะแก้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในกฎหมายนิรโทษกรรม
ต้องทำให้ได้ ครับ
นะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้ายังไม่ชนะ โหวตวาระสามไม่ได้
ครับ
ถึงแม้โหวตวาระสามมันบอกมันจะยื่นให้กับตุลาการศาล
เขาเขายื่นไปดิครับ
เชิญ
โดโซภาษาญี่ปุ่น
นะเชิญ แต่ผลสุดท้าย นั่นแหละครับหลังจากที่ประกาศเป็นมรรคเป็นผลเรียบร้อยแล้วเป็นกฎหมายแล้วนั่นแหละครับคือการประกาศชัยชนะ
อืม
ถ้าประกาศชัยชนะครั้งนี้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรมแล้วก็ แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับอืม
อะไรอะไรก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะตัวของ องค์กรอิสระ อย่างกรรมการสิทธิมนุษยชน ซึ่งนะฮะพี่วีแซมเนี่ยไปนั่งคุยกันมา
ครับผมฮะ
ไปนั่งคุยอะไรกันมาไปเขามีการอะไรนะ
จริงๆเขามีการเสวนานะฮะ
สารสารเสวนา
ฮะที่ที่ที่มชนะหลายท่านอาจจะได้เคยติดตามข่าว
นะครับ อ่า กรณีกรณีที่มานั่งคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของ
ครับ
รายงาน
อืม
รายงานนะครับรายงานที่
ฮะ
เด็กหญิงอมรา
ฮะ
พิษพิษ
คนดื้ออะไรเงี้ยนะฮะ
นามคุณพิษอะไรไม่รู้ นางเด็กหญิงอมราเขียนเรียงความส่งครู แล้วปรากฏว่าครู
ไม่ใช่เขาชื่อคุณอมหิตพิษพงษา
อ๋ออ๋อผมผมคือตรงนี้เนี่ย
พิษนี่พิษนี่สกอนะแปลว่ามีแต่พิษ
พิษ อ๋อยาพิษใช่ไหม
อย่าพิษนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ทราบทางทางอาจารย์นักวิชาการเขาเขาวิเคราะห์ไง
คือคือมีการสัมมนานะครับคงจะสรุปสั้นๆนะเวลาเราไม่เยอะนะครับคืออาจารย์หลายท่านนะฮะที่น่าสนใจนะฮะเขาจัดสัมมนากันที่ร้านชื่อบุ๊กแฟบริกที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ อ่าครับผมอ่าฮะ อืมครับ
มีอาจารย์อย่างเช่นอาจารย์พิภพอุดมอิทธิพงศ์อาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอารามศรีนะครับอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลแล้วก็อาจารย์ภัควดีวีรภาสพงศ์
ครับ
เอาเอาแค่สั้นๆแต่ละท่านแต่ละท่านพูดกันแล้วกันนะครับอาจารย์พิภพบอกว่า
นะ
อาจารย์พิภพก็คือหนึ่งในผู้สัมมนานะบอกว่า รายงานกสมฉบับนี้ไม่ได้เป็นนะฮะอย่าว่าจะเป็นรายงานเลยนะครับมันไม่ได้เป็นรายงาน
มันเป็นทิชชู่
มันไม่มีคุณภาพ
มันเป็นทิชชู่แล้วทิชชู่ห่วยลง
เพราะอะไรรู้ไหมครับอาจารย์ให้เหตุผลง่ายๆเลยว่าคุณไปอ้างคนนู้นคนนี้เป็นพยานแต่ไม่มีรายชื่อเลยว่าบัญชีพยานมีใครบ้าง
อืมครับ อ่าใช่
ที่มาให้คำพูดกับคุณนะฮะ ไม่มีการอ้างถึงพยานนะครับไม่มีการบอกว่าใครเป็นพยานภาพคุณอาจจะปั้นพยานของคุณเองก็ได้เพราะฉะนั้นคุณภาพไม่มีนะครับ
ครับ อื ม ไม่ต้องก็ได้ฮะใช่เพราะว่าข้อมูลต่างๆนะที่ออกมาเนี่ยมาจากทางคอป
ครับ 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 อ่า
มาจากสุเทพ เทือกสุบรรณมาจากสชมาจากสมชายแสวงการมาจากสมชายละหอมละอ
อ่า ใช่ใช่ ครับใช
มาจากไอ้ทวินเปลี่ยนสี
่ ใช่
ไก่อู
ฮะฮะ
คือตัวที่มาบอกว่ามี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 พยานพันกว่าคน
ครับ อืม
เชิญพยานไปพันคนมาแค่ร้อยกว่าคน
เขาพูดยังไง
นะ
เขาบอกว่าเขาเชิญคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงไม่ได้ไปขอโทษนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างนั้นเพราะเขารู้เช่นเห็นชาติสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับแล้วอะไรรู้ไหมฮะ
ก็นี่ไงร้อยคน ไม่ไป อืม ครับ อืม ฮะ
อาจารย์พิภพแกบอกว่าไอ้รายงานคอปเนี่ย
อืม
ผมไม่บางคนบอกว่าเป็นใบอนุญาตสั่งฆ่า
อ่าคิลลิ่งบิล
นะฮะแล้วผมก็รู้สึกอย่างนั้นแต่ผมก็รู้สึกว่าหนักกว่านั้นอีก
เป็นไร
อาจารย์พิภพแกบอกว่ามันเป็นคำพิพากษามาจากกสมที่จะบอกว่า
อืม
เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไม่ผิด
อืมใช่ใช่
นะฮะทั้งหมดเนี่ยต้องการออกมาอย่างนี้นะฮะ
คือแนวโน้มก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แนวโน้ม
เออ
ทิศทางของรายงานนี้
รัฐบาล
มันชี้ไปทางนั้นจริงๆพี่
รัฐบาลนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐไม่ผิดแต่ว่ายิงคนตายหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม ใช่
นะฮะ
แล้วที่สำคัญนะอันนี้อันนี้ยืนยันนะพี่นะ
ครับ
คือในสภาผมได้ยินมาสองสามครั้งแล้ว
อืม ครับ
จากสาธิตวงศ์หนองเตยไปอ้าง
เอาไปอ้างนะฮะ
รายงานของ กรรมการสิทธิ์ว่า
เออ
รัฐบาล
อืม
ไม่ผิด
ครับ
คือมันไปไปไปอ้างในสภาได้อะ
ครับครับ
ไม่มีอะไรมากไปกว่าที่ต้องการสร้างความสับสนกับสังคม
อาจารย์ที่เขาเปรียบเทียบเลยครับอาจารย์ที่บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นรายงานตรวจสอบประชาชน
ครับ อืม
ไม่ใช่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐ
อืมตรวจสอบประชาชน
นะครับอาจารย์เขาเปรียบเทียบยังไงรู้ไหมฮะเขาเปรียบเทียบว่าในในอังกฤษเนี่ยมันเคยมีกรณีที่เรียกว่า
ครับ
Bloody Sunday
อืม
นะฮะคือทหารอังกฤษเนี่ยไปยิงคนไอริชตายไปสิบสี่คน
ครับ อืม
เขาตรวจสอบเจ้าหน้าที่นะฮะ
อืม
ว่าคุณไปยิงประชาชนได้ยังไง
อืม
แต่ประเทศในในรัฐของนายนางอำนางอำมหิตพิษพงษาเนี่ยนะครับ
อืม
บอกว่ายังไงนะครับ
ฮะ
บอกว่าไอ้ประชาชนเนี่ยนะฮะไปทำไมถึงไปโดนสมควรตายคือให้ทหารยิงเป็นคนผิด
อืมคืออยู่
นี่คือตรวจสอบประชาชนนะ
อยู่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 ประชาชน
หาความผิดของประชาชนมากที่สุด
วิ่งเอาตัวไปหากระสุนเจ้าหน้าที่เอง
เออ ครับ
เจ้าหน้าที่เขายิงไปตามปกติ
ฮะและอาจารย์เขาเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าที่ที่ที่ไอร์แลนด์เนี่ยนะฮะ
บ้า อ่าฮะ
เขามีพยานมาหมดเลยนะครับมีรายชื่อทุกคนเลยแล้วทุกคนประกาศออกมาว่าเออมีชื่อตัวที่ตัวได้หมดแต่ของนางอามาลาไม่มี
ครับ ครับ ทำไม่ได้
นะฮะ
มันไม่กล้าทำคือ
เออ
คือเอาง่ายๆเอาเอาแค่
ครับ
คำสั่ง
ครับ
รายงานนี้ไม่เคยปรากฏคำสั่งของสอช เอามาแนบประกอบเลย
ไม่มีเออ ไม่มีเลย
นะครับว่าคำสั่งนี้ถูกต้องชอบธรรมตามกฎหมาย
ใช่
กรรมการสิทธิ์ก็ไม่กล้า
มันพูดอย่างเงี้ยฮะมันพูดแค่นี้
ไม่กล้าที่จะเอามาแนบในรายงานเลยว่า
เออ ไม่กล้า
นี่คือหลักฐานนะ
คุณอำมหิต
เพราะอะไรครับพี่คือถ้าเอาตรงนี้มาปั๊บเนี่ย
<laughs> ครับ อ่าก็มันก็เสียสุนัขหมดนะฮะ
ชัดเจนว่า ทั้งสอช
ครับอืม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 
รัฐบาลวิสิทธิ์ กรรมการสิทธิ์
ครับ
สมรู้ร่วมคิดกันเข็นฆ่าประชาชน
ใช่ ว่ากันว่านะครับว่ากันว่าคนของกรรมการสิทธิ์บางคนระดับใหญ่มากเนี่ยนั่งอยู่ในสอชด้วย
การตรงนี้เลยนะ อืม ครับ อืม อ่าใช่
นะฮะเขากำลังหาหลักฐานมาให้ดูกันนะครับว่านางคนนี้หรือนายคนนี้นี่แหละเป็นคนเข้าไปทำหน้าที่ที่ปรึกษาเพื่อที่จะบอกว่าจะทำยังไงที่จะพูดออกมาในเรื่องแก้ไขปัญหานานาชาติในเรื่องสิทธิมนุษยชน
ครับ อืม ครับ ครับ
อย่าให้ผมชี้นะครับว่าใคร
อืม
แล้วมีหลักฐานด้วยนะครับ
อืม
ผลการชันสูตรพลิกศพทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ปรากฏเขม่าวดินปืนไม่ปรากฏอาวุธในผู้ชุมนุมเลยนะครับแต่ปรากฏว่าที่ชัดเจนที่สุดคือยิงเฉพาะส่วนบน
ครับ อืม
การยิงเฉพาะส่วนบนเนี่ยนะครับก็หมายความว่า
ครับ
เล็งเพื่อยิงฆ่าให้ตาย
อืม
นี่คือสิ่งที่อาจารย์เขาพูด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นตะปูตัวสุดท้ายนะอันนี้อาจารย์อีกท่านหนึ่งเป็นอาจารย์พี่บอกว่าเป็นตะปูที่ตอกลงฝังนางอำมหิตพิษพงษาและคณะกรรมการ
โอ้ใช่เลย ถูกต้อง
สิทธิ เขาเรียกอะไร คณะกรรมการของนางอำมหิตเนี่ย
อืม
ถือว่ารายงานฉบับนี้คุณออกมาเนี่ยเพื่อเอาตัวเองไปนอนในโรงแล้วให้เขาตอกตะปูปิดโลงเลยเพราะแสดงว่าคุณเลวมาก
ก็เมื่อเมื่อวันเมื่อวันซืนนี่วันศุกร์
ครับ
นะเมื่อเมื่อวานนี้สิคุณเกริกมนตรี
ครับครับ อ่าท่านเกิดฮะ
นะไปยื่นหนังสือที่กรรมการสิทธิ์
ครับ
ว่า ขอให้กรรมการสิทธิ์เนี่ย ถอนรายงานฉบับนี้แล้วเขียนมาใหม่ซะให้มันตรงกับข้อเท็จจริง นะครับคือคือ
ครับ
เคยเคย
ครับ
เข็นเข็นเขาขึ้น เข็นครกขึ้นภูเขานี่ยากนะฮะ
ใช่
นี่เอาเขาเนี่ยยัดใส่ครกเนี่ย
แล้วก็ไปเขียน
แบบแบบนี้แหละฮะคือการเอาอมราให้ทำพริกอย่างนี้เนี่ย
ครับ เออ
ไม่มีทาง
ดื้อด้านมาก
แต่มีทางเดียวที่จะทำได้
ครับ
ก็คือ แก้รัฐธรรมนูญซะ
อืม ใช่
ไอ้พวกนี้เอาไปให้เกลี้ยง
นะครับ ใช่ใช่
นะครับไม่ต้องมีเลยองค์การองค์การองค์กรอิสระไม่ต้องมีสวไม่ต้องใช้
ฮะ อาจารย์ปิดใช่อาจารย์มีแก้แกพูดยังไงอยู่ความนะ
เลิก ครับอ่าฮะ
แกบอกว่ารายงานฉบับนี้
ครับ
ชี้ให้เห็นว่าเจตจำนงของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของนางอำมหิตพิตรพงษาชุดนี้
เจตนา ครับ อืม
ไม่ได้ยึดโยงกับจริยธรรมและประชาธิปไตยและมนุษยธรรม ซึ่งเป็นจริยธรรมที่สำคัญที่สุดในการพิทักษ์รักษามนุษยชนสิทธิมนุษยชนพูดง่ายๆนางคนนี้ไม่ใช่มนุษย์
อืม ครับ ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับผ่าแหลกสัปดาห์นี้ก็มาถึงนาทีสุดท้ายแล้ว
ครับผม ครับผม
พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับพรุ่งนี้อย่าลืมไปพบกันที่วัดสวนแก้ว
ครับผมฮะ
นนทบุรี
ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ